สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อาจารย์ทิพย์ดูดวงไพ่ยิปซี ที่นี่จะเป็นพื้นที่พลังงานดีๆสำหรับทุกคน ที่กำลังมองหาคำแนะนำจากจักรวาล ดวงของชาวราศีกุมวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม หกสิบแปด สัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ในเรื่องของงานสัปดาห์นี้การงานมีคู่แข่ง มีเรื่องน้อยใจ เสียใจ ผิดหวัง และเบื่องานค่ะ อาจจะต้องปรับตัว ปรับเปลี่ยนสินค้า ปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่ให้ทันสมัยและรวดเร็วกว่าเดิม หรืออาจจะเปลี่ยนงาน ย้ายงาน หรือต่อเติมออฟฟิศใหม่จะดีค่ะ ในเรื่องของการเงินสัปดาห์นี้เงินเข้ามือซ้ายจ่ายมือขวา ค้าขายต้องทำแบบซื้อมาขายไป รายจ่ายเยอะอาจจะทำงานหลายอย่าง ต้องหมุนเงิน แต่สามารถหมุนเงินได้ค่ะ ในเรื่องของความรักคนมีคู่มีเรื่องน้อยใจคนรัก ส่วนคนโสดมีดวงพบรักจากงานเลี้ยงค่ะ สุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับปวดท้องปวดหัวไมเกรนและปวดขาค่ะ สรุปดวงสัปดาห์นี้ชาวราศีกุมให้ควบคุมอารมณ์ให้ดี อย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเด็ดขาด ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหาแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ สื่อนำโชค เติมน้ำมันตะเกียง ถวายน้ำรับโชค เลขหน้าไพ่หนึ่งสี่เก้าห้าหนึ่งเก้า สุดท้ายนี้ หากคุณได้รับบางอย่างจากไพ่ในวันนี้ ขอให้ใช้พลังงานดีๆนั้น เป็นแรงผลักดันต่อใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของทิปไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงและพลังงานฮิวใจมาทุกสัปดาห์ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้ทุกคำทำนายนำคุณไปสู่ความเข้าใจและความสงบในใจเสมอค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ